แม่มดน้อย 14 พฤษภาคม 2568 ข่าวแรกนะคะอมตะระเบิดกำไร อมตะระเบิดกำไรไตรมาสแรกปีนี้ 829.18 ล้านบาท พุ่งกว่าปีก่อน มีกำไรสุทธิ 463.58 ล้านบาท ด้วยบริษัทมีรายได้จากการขายอสังหาริมทรัพย์จำนวน 1,913 ล้านบาทเพิ่มขึ้น 858 ล้านบาท หรือร้อยละ 81.23 จากงวดเดียวกันของปี 2567 ข่าวต่อไปโปรอินไซด์กำไรแรง โปรอินไซด์หรือ PIS ประกาศงบรวมไตรมาสแรกปีนี้ กำไรโตแรงกวาดไป 72.04 ล้านบาท เทียบปีก่อนมีกำไร 24.11 ล้านบาท ตามรายได้จากการจำหน่ายและวางระบบแบบเบ็ดเสร็จในไตรมาส 1/68 มีจำนวน 364 ล้านบาท เพิ่มขึ้นจำนวน 276 ล้านบาท หรือคิดเป็นร้อยละ 314 เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า เนื่องจากไตรมาส 1/68 บริษัทมีรายได้จากการส่งมอบงานจากโครงการที่สำคัญที่มีมูลค่าโครงการสูงกว่าโครงการที่รับรู้ในไตรมาส 1/2567 ข่าวต่อไป PSP New High PSP โชว์ไตรมาสแรก โตนิวไฮต่อเนื่อง กำไรสุทธิสูงสุด 264.50 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 43% กวาดรายได้ 3,503.42 ล้านบาท เผยดีมานด์ตลาดผลิตภัณฑ์หล่อลื่นต่างประเทศเพิ่มขึ้น และรายได้รวมเติบโตไม่ต่ำกว่า 15% ในปีนี้ โปรดติดตามข่าวสารหุ้นได้ที่ HOONINSIDE.com